สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ Lover ค่ะ The Star และเป็นไพ่6ดาบ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ มีชาวราศีธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party เนาะ เป็นรักสามเศร้านะคะ มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในความสัมพันธ์นะคะ 2 เป็นความสัมพันธ์ที่ เทกันไปเทกันมา รักๆเลิกๆแบบนี้ก็ได้นะคะ 3 เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง นะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเข้ามานะคะ จะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ ต้องเหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วอะค่ะ ก็ต้องไปให้จนถึงฝั่งอะ ถึงจะแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย บางคนมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน มีลูกด้วยกัน มีธุรกิจร่วมกัน มีภาระร่วมกันอะไรเงี้ย ซึ่ง ถึงแม้จะอยากที่จะไปมันก็ไปไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์เพื่อผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนกรกฎาคม 2568 ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรนะคะ 3เหรียญค่ะ <coughs> ไพ่ควีนถือ ไม้เท้านะคะ ไพ่1ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่3ดาบ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ หนึ่งเลยเนาะก็คือ ชาวมังกรเองอาจจะ หาคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างคุณกับเขา ในความสัมพันธ์นะคะ ปัญหามันมีแต่เหมือนกับว่าคุยกันแล้วมันทะเลาะกันนะก็ต้องหาคนกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีการไกล่เกลี่ยพูดคุย มีคนกลางที่จะเขาเรียกว่ารู้จักทั้งคุณและเขานะคะ ปรึกษาหรือว่าแบบหาตรงกลางให้แก่กันแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะ นะคะ หรือ <coughs> ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เป็น third party เนาะ เป็นรักสามเศร้านะคะ แม่มองว่าความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงอยู่เนาะ ก็ยังไม่ได้ไปไหน นะคะ ก็ยังไม่ได้ เลิกกันไปอ่ะ ไม่ได้แยกย้ายอ่ะนะคะ ก็ยัง มีอยู่อ่ะ ยังมีอยู่ตรงนั้นอ่ะ ปัญหาต่างๆก็ยังมีอยู่ แล้วก็ไม่ได้แก้ไข นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งแม่มองว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์นะคะ มันมีโอกาสที่จะมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ย นะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ สองไม้เท้าค่ะ ไพ่คิงดาบนะคะ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ความจริงแล้วคุณ ไม่ได้มีความไว้วางใจให้กับคนคนนี้แล้วนะคะ เหมือนกับว่าที่ปัญหาต่างๆที่ต้องแบกรับไว้อะค่ะ คุณไม่ไว้วางใจให้เขาแบบรับผิดชอบทั้งหมด นะคะ คุณยังคงมีความระแวง เฝ้าระวัง ไม่ไว้ใจ นะคะ ถ้าหากว่ายิ่งว่ามีธุรกิจหรือมีลูกหรือมีความรับผิดชอบร่วมกันเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะให้เขารับผิดชอบทั้งหมดแบบ 100% ได้นะคะ ดังนั้นตัวคุณเฝ้ามองอยู่นะคะ แล้วก็ เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณคิดว่า ต้องมองอนาคตแล้วอะต้องวางแผนอนาคตแล้วอะนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าตัดคนคนนี้ออกไปแล้วอะตัวคุณต้องยืนให้ได้ เหมือนกับตัวคุณไม่ได้เหลือเยื่อใยอะไรอีกแล้วอะนึกออกปะ เพียงแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องยังมีกันและกันอยู่เท่านั้นเอง อันนี้น่าจะเป็นเคสของคนที่มีพันธภาระร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นที่ชาวมังกรคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ Hangman ค่ะ สี่เหรียญนะคะ Devil และเป็นไพ่ The Fool <coughs> ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเอง ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังไม่อาจหรือไม่ตัดคุณไม่ได้อะเขาไม่อาจที่จะตัดคุณได้ในชีวิตนี้นะคะ เขารู้สึกถึงความผูกมัดผูกติดยึดติดผูกพันนะคะ อยู่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่มองว่าลึกๆแล้วในใจเขาอะไม่มีทางที่จะตัดคุณได้หรือปลดปล่อยคุณได้จากใจ ไปได้ก็ไปแป๊บเดียวอะเดี๋ยวก็กลับมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็คิดถึงคุณอีก เดี๋ยวก็นึกถึงคุณอีกอะไรเงี้ย คือมันเป็นพันธนาการที่เขารู้สึกว่ามันปลดปล่อยได้ยากนะคะ ระหว่างคุณกับเขา อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกนะคะ ของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Empress ค่ะ ไพ่สามไม้เท้า ไพ่ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่ 8ถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็น่าจะจบกันด้วยดีนะ ตามหน้าไพ่ โดยที่อาจจะมีอย่างที่ไมค์บอกเนาะว่ามีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ นะ แล้วก็เหมือนกับมีทางเลือกหรือทางตัดสินใจให้กับคนทั้งคู่ เหมือนกับเจอกันคนละครึ่งทางอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแยกย้ายออกไป ด้วยดี ไม่ใช่ไม่ดีนะ ออกไปด้วยดีนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่เดทค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ Judgment และเป็นไพ่ Queen ถือถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า ก็ ถ้าหากว่าจะจบความสัมพันธ์เนาะ หนึ่งเลยมันไม่ใช่แค่จบแล้วจบอะมันคือการปลดปล่อยตัวเอง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังต้องมีภาระพันธะหรืออะไรที่ยังผูกมัดผูกพันกันไว้หรือหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดในภายในจิตใจของคุณน่ะต้องตัดจบให้ได้ก่อน ต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน แยกกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ไม่อย่างนั้นคุณจะปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระไม่ได้เลย ถ้าหากว่าคุณไม่แยกนะคะ ไม่แยกสองเหตุผลนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ